Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected.
สวัสดีนะคะ
That summer afternoon.
ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่นะคะแฮปปี้แลนด์นะ ก็วันนี้จะพาทุกคนมาดูเสื้อผ้ามือสองนะคะ ของมือสองติดแอร์นะ ก็นี่นะคะ ก็จะเป็นห้างแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์นะคะ นี่ มาถึงก็เจอเลยนะคะ บริเวณหน้าห้างก็จะมีนะเสื้อผ้ามือสองราคาถูกมากเลย บรรยากาศหน้าห้างนะคะ ก็ห้างนี้ก็จะอยู่หลังห้างน้อมจิตแฮปปี้แลนด์นี่เองนะคะ เข้าไปดูกันเลยนะ นี่ ยี่สิบเก้า บาทนะคะ ราคาถูกมากเลยนะ ถูกเนาะ มันสภาพดีด้วยนะคะ นี่ เยอะแยะเลยนะคะ ห้างนี้ก็อยู่มานานแล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะคะ ในสมัยปลายยุค แปดสิบ เก้าสิบ นี่ก็เคยเป็นลานสเก็ต เป็นคาเฟ่กึ่งผับ เป็นอะไรมาหลายๆอย่างนะคะ จนปัจจุบันนี้ก็เป็นศูนย์การค้า แฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ เนี่ยนะฮะ วัดอุณหภูมินิดนึงนะ ไม่ติด ก็เข้าไปดูด้านในกันเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้านะ มือหนึ่งก็มีบ้างนะฮะ เนี่ย ไม่ใช่มีแค่มือสองนะนะคะ ก็มาเดินดูมาเดินเลือกกันได้นะฮะ เยอะแยะมากมายจริงๆนะตรงนี้เป็นมือสองอีกแล้วนะฮะ นี่ราคา สี่สิบ บาทนะ ตามป้ายถูกมากเลยนะฮะของที่นี่ส่วนใหญ่สภาพดีนะฮะ นี่นะร้านนี้ สี่สิบ บาททุกราวเลยนะฮะนะคะ ใครชอบเสื้อผ้ามือสองแต่ไม่อยากเดินเบียดเบียดร้อนๆก็มาที่ห้างนี้ได้นะฮะ แอร์เย็นสบายเลยนะ นี่บรรยากาศนะคะ ก็มีร้านอาหารด้วย มากมายหลายอย่างครบเลยนะฮะ ร้านรองเท้าของกินก็มีเยอะแยะเลยนะฮะ อืม น่ากินนะคะ นี่นี่ อุปกรณ์เสริมต่างๆกระจุกกระจิกนะฮะ นี่อยากได้มากเลยนะ นี่ แต่ก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะฮะ นี่ลำโพงค่ะ ตั้งหูฟังนะฮะ อุปกรณ์เสริมต่างๆ เสื้อร้านนี้ก็สวยนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นมือหนึ่งนะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะ เสื้อเด็กนะฮะ ตัวเล็กมากเลย ตรงนี้เป็นกระเป๋านะฮะ แล้วก็มีรองเท้าผ้าใบเยอะแยะเลยนะฮะ ราคาดีนะฮะ โอ้โห ร้านนี้สิบบาทนะฮะ ดูป้ายนะ สิบบาทจริงๆนะฮะ ถูกมากเลย ก็ตาดีได้ตาลายเสียนะฮะ ราคาถูกก็ต้องค้นหาเลือกกันหน่อยหนึ่งนะ นี่นะคะ น่ารักนะฮะ ก็น่าจะสิบบาททั้งร้านเลยนะฮะ ดูแต่ละราวก็ป้ายสิบบาท สิบบาทนะฮะ อืม สภาพดีๆทั้งนั้นเลยนะ อืม โห สิบบาทหมดเลยนะ สิบบาท อันนี้ยี่สิบ ทางด้านนี้ก็มีมุมให้นั่งพักผ่อนกันด้วยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันต่อเลย นี่นะคะ กระเป๋า เสื้อผ้านะคะ รองเท้า ของเยอะนะคะ นี่กระจุกกระจิก นะคะ สามอย่างห้าสิบนะฮะ ร้านกระเป๋า ก็มีเกือบทุกอย่างนะฮะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นมือหนึ่งนะคะ แต่เอามาลดราคานะเนี่ย ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งนะฮะ ถูกมากเลย นี่นะคะ ก็มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะคะ แต่ราคาถูกจริงนะ อืม โอเคเลยนะ ห้าสิบบาท นี่ตัวละยี่สิบบาทนะฮะ ก็มีเป็นระยะระยะมีเรื่อยๆเลยนะ ของมือสองนี่เต็มห้างเลยนะ นะคะ เดินเหนื่อยเดินเมื่อยก็มีที่ให้นั่งพักนะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ยี่สิบบาทนะ โอ้โห กางเกงสวยๆ เสื้อสวยๆนะ สิบบาทก็มีนะ นี่ คือราคาถูกมากนะคะ ยี่สิบบาท เดี๋ยวไปดูสภาพกันนิดหนึ่งนะ น่าสนใจทีเดียวนะคะ ก็สภาพตามราคานะคะ ยี่สิบบาท แต่ก็โอเคนะ นี่นะคะ ใช้ได้เลยนะ อืม ก็ชั้นหนึ่งประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันต่อนะ ว่าจะมีอะไรให้เราได้ชอปปิ้งกันบ้างนะ นี่นะคะ บรรยากาศชั้นสองนะ ด้านท้ายๆนี่ก็จะเต็มไปด้วยร้านนวดนะคะ ทางด้านนี้ก็เป็นนี่กระเป๋าเสื้อผ้านะ มือสองดูดีนะคะ นี่ยีนส์ตัวละร้อยนะ ร้านเสริมความงามต่างๆ ร้านทำเล็บก็มีนะคะ อืม ชั้นสองก็บรรยากาศดีเลยนะคะ เดินกันสบายๆ ไม่เบียดนะคะ ไม่ร้อนนะ นี่เป็นมือสองนะคะ สินค้าราคาพิเศษนะ ก็ร้านเสริมความงามก็มีเยอะนะ เสื้อผ้ามือสองก็เยอะ สวยๆเลยนะฮะ นี่ เยอะแยะมากมายนะฮะ นะคะ ยี่สิบบาท สิบบาทนะ อืม ก็ราคาไม่แพ้ชั้นหนึ่งเลยนะฮะ ชั้นสองนี่ก็ของเยอะด้วยนะ นี่มีของต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะฮะ นี่อาหารเสริมต่างๆก็มีนะ นี่นะคะ นะ ร้านนี้เป็นกระเป๋ามือสองนะ นี่ก็มีให้เลือกเยอะเลยนะ ราคาก็ถูกมากเลยนะฮะ นี่นะ อืม แปดสิบบาทนะฮะ อืม สภาพดีนะ นี่นะคะ หนังแท้มือสองนะ แปดสิบบาท สองใบ ร้อยห้าสิบนะ ข้างในร้านก็มีนะฮะ เยอะแยะ เข้าไปดูกันได้นะ อืม ร้านนี้เป็นร้านกีตาร์นะฮะ อืม ตัวเล็กที่พันห้านะ อืม ข้างในก็สวยๆเยอะเลยนะ นี่นะคะ อืม ไปดูทางด้านนี้กันต่อนะฮะ นี่มีเก้าอี้นวดนะ นอนนวดกันสบายเลยนะฮะ บรรยากาศหลากหลายจริงๆนะฮะ ที่ห้างนี้นะ นี่ตัวละร้อยนะฮะ อืม ผ้านิ่มมาก ก็จะมีทั้งมือหนึ่งมือสองคละกันไปนะฮะ สามสิบเก้าบาท คูณถูกมากเลยนะ นี่นะคะ ของกระจุกกระจิกต่างๆก็มีนะฮะ รองเท้า ราคาดีนะฮะ ร้อยห้าสิบ ร้อยเก้าเก้า เป็นหนังเป็นบูทก็มีนะฮะ นี่ โอ้สวยทีเดียว อืม สวยนะคะ อืม เครื่องประดับมงคลนะคะ นี่ก็หลายแบบหลายอย่างนะคะ ร้านกระเป๋าสวยๆเลยนะ โอ้ของเยอะนะคะ นี่นะคะ อืม ราคาไม่แพงนะ เลือกดีๆก็เจอของดีนะร้านนี้นะ นะคะ อืม เสื้อผ้าสวยๆนะ ก็มีครบนะคะ เครื่องสำอาง วิกผมนะ ร้านเสริมความงาม ร้านต่อผมนะ นี่ นะคะ อืม ร้านนี้ก็น่ารักนะ ตัวเล็กๆนั้นเลยนะ ของเด็กนะคะ ร้านเสริมสวยนะคะ ทำผมต่อผมกันได้เลยนะ อืม กางเกงตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นมือหนึ่งนะ นะคะ แต่ราคาถูกมากเลยนะห้างนี้นะ นี่นะคะ เสื้อผ้าเยอะนะ อืม ราคาดีมาก ชั้นสองนี้ก็ค่อนข้างจะเดินสบายนะคะ ไม่เบียดกัน คนไม่เยอะนะคะ นี่ ขวามือนี้ก็เป็นมือสองนะคะ นี่ตรงนี้มีร้านของเล่นด้วยนะ โอ้ ร้านใหญ่ของเยอะเลยนะ อืม งานน่ารักน่ารักนั้นเลย ตุ๊กตามีโมเดลมีรถยนต์นะฮะ พวงกุญแจน่ารักน่ารัก นะคะ นี่ น่ารักอ่ะ อืม รถนะฮะ พวกกุญแจน่ารักนะ นี่ อืม นะคะของเล่นเยอะนะคะ นี่โมเดลรถนะ อืม ยกไปทั้งร้านเลยนะ น่ารักจริงนะ อาราเล่นะ โดเรมอนก็มีนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะ อืม ทางด้านนี้ก็นี่นะ เสื้อผ้านะ มือหนึ่งนะคะ แว่นตา บริเวณนี้จะเป็นสกายวอล์กที่เชื่อมไปหาห้างน้อมจิตนะฮะ ก็เดินหากันได้นะ ทะลุออกไปถึงเดอะมอลล์ได้เลยนะฮะ นี่นะ น้ำหอมนะกระเป๋า แว่นตานะฮะแว่นกันแดดนะ รองเท้านี่น่ารักฮะดู นี่ร้อยยี่สิบบาทนะ ขนมโบราณนะฮะ นี่หมักฝรั่งด้วยนะ นะคะนี่ก็คือห้างน้อมจิตนะฮะนี่ เอ็น Mark Plaza นะ นะคะแล้วก็มีคลิปของห้างน้อมจิตกันแล้วนะฮะถ้าสนใจก็ไปดูกันได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนนะ นะคะ วนกลับมาดูของทางด้านนี้กันต่อนะ นะคะ ยาทาเล็บนะยี่สิบบาท อุปกรณ์ทำเล็บนะฮะ เล็บปลอม นี่นะ ร้านนาฬิกานะฮะ ทางด้านนี้ก็กระจุกกระจิกนะคะ นี่นะทางนี้ด้านนี้ก็เกี่ยวกับเคสมือถือนะฮะ นี่มากมายหลายยี่ห้อนะ ร้านใหญ่ของเยอะเลยนะ นี่ค่ะ ก็ของเยอะจริงนะ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะ นี่นะคะ ก็ชั้นสองนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อุปกรณ์เสริมนะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสามกันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ อืม ก็จะเป็นประมาณคอม อืม กล้อง รุ่นไหนวะ เนี่ยก็จะเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะฮะ กล้องวงจรปิดอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ ชั้นสามนะฮะ เครื่องปริ้นนะ จะไปดูด้านหน้าเนี่ยนะว่ามีอะไรนะ นี่ค่ะ เป็น เหมือนประมาณโรงเรียนกวดวิชา โรงเรียนสอนภาษาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศชั้นสามนะ ก็จะประมาณนี้นะ
Feels like love. Cupid made a shot
และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดฮะ
straight into my heart.
ของศูนย์การค้า Happy Land Center ที่เราพามาอัปเดตกันในวันนี้นะฮะ
Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love,
ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์
even though we're kinda nervous.
กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ
Together we'll be strong. I don't know for sure, but all I know,
ก็เดี๋ยวเราไป ลากันบรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะ มา Happy Land ก็ ต้องกินก๋วยเตี๋ยว
didn't know what hit me when we started.
เรือนะ นี่นะคะ
I was shaking electric, trying to stay calm and collected.
นี่นะ คะบรรยากาศร้านก๋วยเตี๋ยวเรือริม
On that summer afternoon, you were shining
คลองนะ นี่ทางด้านนี้ก็เป็นโลตัสบางกะปินะฮะ
like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah.
นี่ก็ นั่งทานกันริมคลองนี่เลยนะฮะ บรรยากาศดีมากเลยนะ
Sometime I said, girl, you read my mind.
นี่นะคะ ก็อย่าลืมนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราลากันตรงนี้เลย สวัสดีทุกคน บ๊ายบายค่ะ
Eyes trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot.